บนท้องฟ้าที่หนาวเหน็บของยุโรปตอนเหนือมีนักรบเหล็ก จากดินแดนสวีเดน ที่ยืนหยัดอย่างภาคภูมิ Gripen เจ เอส สามสิบเก้า สี่ ดี เครื่องบินขับไล่หลายภารกิจ ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในนักรบทางอากาศที่มีความคุ้มค่ามากที่สุดในโลก มันคือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีที่ผสมผสานระหว่างความคล่องตัวความแม่นยำ และความประหยัดในงบประมาณได้อย่างลงตัว เครื่องบินเล็กกำเนิดแห่งไกรเพน ต้นกำเนิดของไกรเพนย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมื่อรัฐบาลสวีเดนต้องการสร้างเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ เพื่อแทนที่สอบ สามสิบห้า เดรเคนและสอบ สามสิบเจ็ด วิกันเดิมทีมวิศวกรของบริษัทสอบ เอ บี ได้รับมอบหมายภารกิจนี้จนในที่สุดก็ถือกำเนิด เจ เอส สามสิบเก้า Gripen ซึ่งคำว่า เจ เอส ย่อมาจาก Jakt ขับไล่ Attack โจมตี และ Spaning ลาดตระเวน สะท้อนถึงแนวคิดเครื่องบิน หลายภารกิจในลำเดียว เกียร์การพัฒนาและรุ่น ซี ดี จากรุ่นแรก เจ เอส สามสิบเก้า เอ บี ที่เริ่มประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก สวีเดน ได้ต่อยอดพัฒนาเป็นรุ่นที่สอง เจ เอส สามสิบเก้า สี่ ดี ซึ่งเริ่มใช้งานในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน โดยมีการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ทั้งหมด เพิ่มความสามารถในการบินไกลขึ้น และติดตั้งระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ รุ่น C เป็นเครื่องบินที่นั่งเดี่ยวสำหรับภารกิจต่อสู้เต็มรูปแบบ ส่วนรุ่น D เป็นแบบสองที่นั่งสำหรับฝึก และสนับสนุนภารกิจรบจริงทั้งสองรุ่นนี้ได้กลายเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศสวีเดน รวมถึงประเทศพันธมิตรหลายชาติ เช่นฮังการีสาธารณเช็ก และแอฟริกาใต้ แว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านซ้ายการออกแบบและสมรรถนะทางเทคนิค Gripen เจ เอส สามสิบเก้า สี่ ดี มีรูปร่างเพรียวบางทรงปีกแบบเดลต้าวิงพร้อมครีบควบคุมด้านหน้า ขนาด ซึ่งช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการบินระดับสูงใช้เครื่องยนต์ Volvo อาร์ เอ็ม สิบสอง ที่พัฒนาจาก General Electric เอฟ สี่ศูนย์สี่ ของสหรัฐ ให้แรงขับถึง แปดพัน กิโลกรัมทำความเร็วได้สูงสุดถึงมอกสองหรือราว สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเรดาร์ พี เอส ศูนย์ห้า เอ Pulse DOPPLER สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร พร้อมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อี ยู ที่ล้ำสมัย สามารถตรวจจับสับหลีก และตอบโต้การโจมตีของข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยิงธนูเข้ากลางเป้าอาวุธและภารกิจ ไกรเพนสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายตั้งแต่จรวดอากาศสู่อากาศ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ น้ำรอม และ ไอ ไอ เอส ที ไปจนถึงจรวดอากาศสู่พื้น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า โมริกหรือระเบิดนำวิถีแบบ จี บี ยู สิบสอง เพลเวสอง นอกจากนี้ยังมีปืนกลเมาเซอร์ บี เค ยี่สิบเจ็ด ขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ที่ติดตั้งในลำตัว ในภารกิจลาดตระเวนไกรเพนสามารถติดตั้งพอร์ตตรวจการแบบ Recce เพื่อเก็บข้อมูลภาพ และสัญญาณได้อย่างละเอียดแม่นยำ ขณะเดียวกันยังคงพร้อมต่อสู้ได้ในทุกวินาที เทคโนโลยีและระบบควบคุม หัวใจสำคัญของ Gripen คือระบบควบคุมการบินแบบ F L Y by W I E ซึ่งใช้สัญญาณไฟฟ้าแทนระบบกลไก ช่วยให้เครื่องบินตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำ อีกทั้งระบบคอมพิวเตอร์หลักสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ง่าย โดยไม่ต้องเปลี่ยนฮาร์ดแวร์ใหม่ทั้งหมด ห้องนักบินของรุ่น สี่ ดี ถูกออกแบบ ให้มี Glass Cockpit พร้อมจอแสดงผลสีขนาดใหญ่ และระบบ HOTAS Hands on Throttle and Stick ที่ช่วยให้นักบินควบคุมทุกอย่างได้ โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับ ลูกโลกแสดงแผนที่ทวีปยุโรปแอฟริกาการใช้งานทั่วโลก นอกจากสวีเดนแล้ว Gripen เจ เอ เอส สามสิบเก้า สี่ ดี ยังถูกส่งออกไปยังหลายประ